คิดไงนะ
ไอ้หลอดเมื่อวานกูเจอกูเจอเนี่ยวันนี้ดิ
อืม
กูเจอน้องมิเกลอยู่กับหนุ่มสูทชมพูอ่ะ
อ่ะ ชมพูไหนวะ
แต่เขาบอกเป็นพี่เขาเพื่อนพี่เขา
พี่อีกแล้วเหรอ เมื่อวานกูเจอโป๊แตกอีกอะเพื่อน
<laughs>
โป๊แตกจัดเลย
เจอพี่เขา
พอกูไปร้านเสื้อผ้ากูเจอพี่เขาอีกแล้วไอ้เจน ไอ้เฮียนั่นมันน่าสงสัยสุดแล้วกูเจอแม่งที่แลนด์ใช่ปะมึงจำไอ้ตัวที่มันแบบชวนไปขายยาได้ไหม
ที่กูบอกว่ามึงมีรถประมูลอะไรนะ
เออไอ้เฮียนั่นแหละ แต่ปุ๊บกูไปเจอกูไปเจอตรงร้านเสื้อผ้าพอดี กูช็อกอะตอนนั้นกูช็อกอะ
แล้วมึงทำไง
แต่กูคือขึ้นมาได้คือขึ้นมาใหม่ได้
อ่าแล้ว
แล้วเอ็ม เค เค มันจะซื้อเรื่องไอ้เจน เสร็จปุ๊บกูไปใส่ไฟ
อ่าฮะ
เอ็ม เค เค ให้ตีแม่ง
แล้วมันตีไหม
มันกูบอกว่าเรื่องมันโง่ไว้มึงไปหาซื้อเรื่องอื่นให้ติดดิ
พี่ชายหนูให้หน่อยได้ไหมคะ
อืม
ได้ได้ครับได้
โลครับว่าไงครับ
อ่าไม่เป็นไรครับเก็บได้แล้ว
เอา
นั่นแหละกูก็บอกมันเรื่องมันโง่ไป กูเลยใส่ไฟเพิ่มใส่ไฟเพิ่มอีกใส่ไฟเพิ่ม
แล้วเป็นไง
ให้มันตีกัน เพราะกูไม่ชอบมัน
เมื่อวานอะเมื่อวานสูทชมพูหัวทองมั้งถ้าจำไม่ผิดหัวอะไรไม่จำไม่ได้
คือตอนแรกกูไม่ชอบหน้ามันเว้ย เท่าที่กูมองมองแล้วใช่ปะ
<laughs> เออ
เสร็จปุ๊บ ไอ้ชื่อ เอ็ม เค เค นี่มันชื่อเนท ไอเนทเนี่ยเหมือนเป็น M เอ็ม เค เค ที่แบบฉลาด
มันมีด้วยเอ็มเคฉลาดคือเป็นลิงเป็นลิงฉลาดเหรอ
เท่าที่กูมองนะ เออ เป็นลิงฉลาด
อ่าฮะ
เป็นลิงที่ฉลาดที่สุดในแก๊งแล้วมั้งเท่าที่กูดูละ เสร็จปุ๊บมันก็ไปหาซื้อเรื่องต่อ เสร็จปุ๊บผ่านไปผ่านไปสามนาทีนะ กูหันไปมองจอซ้าย มึงทำทำไมวะ มึงทำเพื่ออะไรวะแต่แก๊งก็จะไปอีกหนึ่ง มึงทำทำไมวะประเทศจะแตกอยู่แล้ว
เอาโดนเองเหรอนี่
มึงทำทำไมวะกูโดนกูโดนพังเลย
โดนเองเหรอ <laughs>
อยู่ๆคนดูขึ้นมาประมาณพันพันห้าพันหกอ่ะกูโดนพังเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
โดนเองเหรอ
เออพังพังแบบพังเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้แบบสวยสวยไม่ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี มีส่วนน้อย พังแบบพังจัดอ่ะ มันเอากูพังอ่ะกูรู้ว่ากูโดนติ่งอื่นโถม แล้วกูก็บอกไปกูจำคำบอสได้นะ
อ๋อ
บอสเขาบอกให้เล่นสุดเล่นสนุกเล่นของเรา
บอกว่าอะไร อ๋อ ถูกเพื่อนถูก
จะเล่นเฮียอะไรเล่นไปเลยแตกช่างหัวแม่ง
ถูกเพื่อน
แกบอกนะกูก็เลยใส่ต่อ
อ่ะอ่ะอันนี้กูขออ่ะกูคุยกับมึงก่อนก่อนที่ไปคุยกับบ๊อบ
นั่นแหละ กูไม่สนใจ
หลัง ไม่หลังจบแข่งอ่ะกูจะปิดกองปูนนะ
ปิดเลย เราเล่นเอาสนุกดีวะ
ทำได้นะ เออสวยมันต้องงี้ดิ
มันจะกลัวเฮียอะไรอ่ะเพื่อน
แล้วถ้าโดนโดนลำไม่สนนะแบนนะ
ไม่สน แบนลำเท่ากับแบน
สวยเพื่อน ถือว่า
เราเล่นเอาสนุกดิ
ถือว่าถ้าถ้าถ้าบอสถามว่า
ย้ายมาที่นี่แล้วต้องเล่นเอาสนุกดิ
ถ้าบอสถามว่าความคิดใครกูบอกมึงกับกูนะ
มึงคนเดียวดิ มึงจะมามึงกับกูทำไมอ่ะ
เอา เราเล่นให้สนุกดิเพื่อน
ไม่แต่ปิดปูนเนี่ยมันน่าทำอยู่แล้ว
เล่นให้สนุกดิ มึงกับกูนะ
อืม มึงต้องเล่นสนุกดิวะ
มึงกับกูนะ
ไม่งั้นมันจะเป็นประเทศใหญ่ได้ไงวะถ้าเล่นไม่สนุกอ่ะเออใส่เลย
ถ้าบอสถามอะ มึงกับกู
มึงคนเดียว มึงกับกู
โอเคเพื่อน
มึงกับกู กีฬากับเซฮาย
<laughs> ไม่ใช่ กูปิดกูปิดสองที่นะ
โอ้โห ปิดไปเถอะเพื่อน กูขอตึกไอ้เนี่ยตึกหลงไหล
ข้อหมูกับตึกปูนนะ
ตึกปูนมันมีปูนด้วยเหรอ
มียี่สิบกองเพื่อน
มึงปิดตึกปูนไปเลยนั่นน่ะ
แล้วข้อหมูก็มีสิบกว่ากอง
นั่นแหละสวย
กูว่ากูจะเอาโรงงานข้างล่างอีกอันนึงแต่ไม่เอาด้วยมันเยอะไป
ฟังนะฟังฟัง ว่าถ้าเป็นคอกหมูอ่ะอ่ะมึงลองคิดนะคอกหมูใช่ป่ะคอกหมูมันได้กี่กองแล้วโรงงานข้างล่างท่าเรือได้กี่กอง
โรงงานท่าเรือมันก็มีเยอะแต่แต่ข้อ
ทั้งหมดนะ ท่าเรือเยอะกว่าใช่ป่ะ
ไม่รู้ต้องไปดูเอาไปดูไหมล่ะลองไปนับดิ ลองไปนับข้อหมูดิ
เออ ไม่ได้จกปูนเลยนะตั้งแต่เฮียดีเอ็มเฮดมันกลับมารันน่ะ
แต่ ไม่ลูปลูปมันนานด้วยไอ้เหี้ย
แม่งทำหลูไว้กูงงจักงงจัก แบบมาถึงแม่งก็ โอ้โหมันก็จ่อคนละกองด้วย
ไม่มันรู้เวลาของมันอ่ะมันมาถึงก็หมดเวลาแล้วอ่ะ ปิดสักสองที่พอเนาะเพื่อนเนาะ
เออปิดไปเลย
แล้วแล้วสมมติว่าเจอคนแอบจกอ่ะ
ปิดแม่งทั้งเมืองไปเลย
แม่งเลย
ไม่ได้แบ็คปิดทั้งเมืองอ่ะ
อะไรนะ
ถ้ามีคนแอบจกทำไงหรอ
แค่อะไรอ่ะ
แทงมันดี
ผิดอะไรวะ
มีมีอยู่สองแบบที่กูคิด
ก็มีคนแบบจบก็ถ่ายปูนมันร้อยลูก
อีกแบบ อย่างที่หนึ่งคือแทงอย่างที่สองคือ
เออถูกนะ
อย่างที่หนึ่งคือแทงปล้นอย่างที่สองคือคุย
เลย
แต่แต่ถ้าคุยอ่ะเราจะโยนไปทางบอสไงโยนให้บอสทุกคืนอ่ะ
เออ ว่านะของเนี่ยแทงแล้วคุย
เนี่ยนับก่อนไปนับข้างหน้าดิ
เมืองปิดขายยา
ไปนับข้างหน้าดิ
จบนะแทงแล้วคุย
ด้วย
เนี่ยตรงนี้สาม
วันนี้ปล้นกันป่ะอ่ะกู
สาม
สามแล้วสี่ห้า
ฝากหาแนวร่วม
ห้า เจ็ด
เจ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ตรงนี้สามป่ะ สิบสี่
สิบสี่
นี้นะสภาพไอโง่หลอดสตรีมก็ไม่สตรีมยังจะเอาให้แกงแตกออกประเทศอีกมันไม่เห็นแกงเล็กมั่ง
โอ้โหย โอ้โหย
ไอ้หลอด
ฮะ
ไม่มีอะไรเพื่อน
สิบห้า
สิบห้า สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดนะตรงนี้สิบเจ็ดเราไปดูตรงนี้ข้างล่างนี่ท่าเรือ
สิบเจ็ดเอง น้อยสิบเจ็ดน้อย
ไอ้หลอดมันทำให้เมืองรันครับ
พี่ลาดูผมที่ผมส่งไปในกลุ่มเนี่ย ติ๊กตอกอ่ะติ๊กตอกอ่ะไปดูดิ
ติ๊กตอกใคร
ไปดูดิไปดูดิ
มันปัญญาอ่อน
การที่เราจะทำการใหญ่อ่ะ
<laughs> แม่งโคตร ยาวอ่ะนะ
นะ มันจริงไหม เอา ที่เก็บไว้ตี เมตรอะทรัพยากรแก๊งแม่งน่าจะเยอะจัดเลย มันงัดร้านจกปูนทำงานดำ เงินแดงมันก็น่าลืมลืม
เล่นเกมไม่สนุกดิวะพี่หลอด
มันแค่
ซีเรียสอะไร
กูขายเจดอะแล้วไปรับเหล็กอะ มันก็ทำก่อกับตีเราอะได้ไม่จำ เอาที่กูมองนะ ขายของงานร้านของมันนะทุกอย่างอะยกเว้นเงินแดง
ไม่แต่มันต้องเราไปดันปืนด้วยนะเพื่อน
เออว่าดันปืนถ้ากลุ่มงานร้านอย่าง
อย่างมันแม่งก็
แป๊บแป๊บอะเพื่อน
เออ
แป๊บเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ย มึงเห็นตอนเรางัดร้าน
ถ้าเหลือ
atk ไหมล่ะเรางัดตู้ atk คอนเทนเนอร์อะ เราดันปืนบวกสี่ได้โคตรไวเลยเว้ย
รออะไรตอนที่เราบังคับพวกแม่งมามางัดกันอะ
เออ
โง่จังวะไอ้หลอด
แล้วมึงอะเปลี่ยนเวลานอนได้แล้ว
ใครวะ
มึงอะต้องมึงอะต้องนอนตื่นประมาณบ่ายแล้วแล้ว
กูตื่นบ่ายทุกวันนะ
พอน้องๆจะได้มา งานร้าน
โหยเฮีย ทำไม่ได้เถอะ วันนี้กูพูดคนในวอลเกือบสิบคนอะ
สภาพบอกทำให้รันบ้านเมืองอเมืองไม่มีตาดูหรอแกงเล็กๆออกไปหลายแกงละรันหรือพังวะ
รันครับผม
โอ้โห
ให้กูชูไหมหลอด วันนี้กูบอกมีใครงานร้านไหมแม่งตอบอีฟันโกอะ
ไม่เป็นที่เรานะเว้ย
ไอหลอดชุบไหมหลอด
กดแก๊งเล็กนะเว้ยใช่ไหมพี่ละ
กูไม่มีข้าว
กูมีอันนี้อยู่เพื่อน เอาไหม
ก็โต
เออได้อยู่
เราไม่ได้กดแก๊งเล็กนะเว้ย
เราต้องเล่นเกมให้มันดิเพื่อน ไป
เล่นเกมไม่สนุกเพื่อน
สวยเพื่อน
กูรู้สึกว่าเราโฟกัสซ้อมเยอะเกินไปละหลังแข่งเราต้องไปโฟกัสในเมืองละ
จนจนการจนการงานของเราที่เรา drop เรียนมาไม่ใช่เราที่กู
ที่มึง drop เรียนมา
ไม่ได้เฮียอะไรเลยตอนนี้
มันไม่ได้อะไรแล้ว
ไปหามึงรู้จุดไหมเนี่ยอ่ะกูถามมึงก่อน
อันดับแรกเลยกูไม่รู้อ่ะตรงไหนวะ
ข้างหลัง ตรงไปดิซ้ายมือเนี่ย ขวามือขวามือเนี่ยกองปูนเริ่มเยอะแล้ว อันนี้ไหนต้องตั้ง
หนึ่งอันนี้หนึ่ง อันนี้สองอันนี้สาม
อันนี้ สอง
อันนี้สี่
ต้องเดินเข้าไปข้างในข้างข้างไม่ข้างในมีอีก
วันนี้มีทั้งหมดสี่
ขวามืออ่ะนั่นน่ะห้า
ห้า
มีอีกปะมีอีกนะ ต้องเดินว่ะหลอด
ห้าไม่เหรอวะตรงเนี้ย
ไม่มีข้างในอีก
ข้างในตรงไหน
ในเนี่ยในเนี่ยเข้าไปขวามือ นู่นน่ะหกนู่นน่ะหก
หก ทั้งหมดหกนะ ใช่ป่ะตรงนี้ทั้งหมดหกป่ะ
อ่าฮะ น่าจะหก
ข้าวหมูมีกี่กองนะสิบเจ็ดนะ
เจ็ดสิบเจ็ด
นี่หก
แล้วไอ้ง่วแบล็กนะพอเข้าสตาร์บอยแล้วสันดานออกเลยถึงเวลามึงละไม่มาสตรีมสักทีรอครวยไรวะ
มันรูปละกี่นาทีสิบห้าป่ะ อันนี้เจ็ด
<laughs> เจ็ด
แปด
กี่ กี่กองแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
แปด
แปดแล้วแปดเก้า
เก้า
กู stream ยันเช้าแม่งมาดูเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วเพื่อนไม่มีแล้วเพื่อนไปอีกฝั่งเลย
ไอ้เวรเอ้ย
เก้านะเก้า
รู้ไหมรู้ไหมกูได้ขับให้
โลโลโล
ซ้ายเพื่อนซ้าย มึงรู้ปะ
เก้า
ขวาขวา เดี๋ยวมันมีขวามือนี่ขวามือ ข้างหน้าขวามือ สิบสิบเนี่ยสิบ
สิบอันนี้สิบ ประมาณเริ่มจากนี้ สิบเริ่มหักมาตรงนี้
เนี่ยนี่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ข้างซ้ายสิบสองข้างขวาสิบสาม
สิบสอง อ่า
สิบสี่ขวาสิบสี่ขวาอีกอันหนึ่งสิบห้า สิบห้าละ
ไหนมึงนับมาไหนวะ
นี่ไงขวาสองอันอ่ะ
สิบห้า
อ่า
เหี้ย
ซ้ายสิบหก
สิบหก
ขวาสิบเจ็ด
ขวาสิบเจ็ด เยอะกว่าชัวร์
สิบแปดสิบเก้านี่ข้างหลังมีอีกข้างหลังมีอีกข้างหลังขวาเนี่ยตรงไปดิ ตรงไปตรงไปตรงไปขวา นั่นสิบเก้าวะเนี่ยตรงนี้กอง สิบแปด
เก้า
สิบแปดสิบแปด หมดละ
สิบเก้า ถ้าเรือคุ้มกว่าคอกหมูแต่คอกหมูจกง่ายกว่า
ใช่ข้อหมูตกง่ายกว่า
แต่ตึกปูนตึกใหญ่นะคือคุ้มสุด
งั้นเราปิดตึกปูนกับข้อหมูอะเพื่อนสามลูปลูปละลูปละสามสิบเจ็ด
ตึกปูนกับคอกหมูใช่
ลูปละสามสิบเจ็ดลูกเลยนะเว้ย
ลูกละสามสิบเจ็ดลูกใช่ไหม สิบห้าทีมันรีปูนใช่ปะถ้าหมูเราจกแม่นๆอ่ะหนึ่งชั่วโมงเราจะได้มาหมด
เออ ไม่มันกด E ตัวเดียวไม่ต้องไม่ไม่มีมินิเกม
ยี่สิบแปด แปด เราจะได้ร้อยสี่สิบแปดถุง ต่อหนึ่งชั่วโมง สิบชั่วโมงเราจะมีปูนหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบถุง ร้อยชั่วโมงเราจะมีปูนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยถุง พันชั่วโมงเราจะมีหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน องหมื่นชั่วโมงเท่ากับหมื่นชั่วโมงเท่ากับกี่วัน หมื่นชั่วโมงเท่ากับประมาณสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที
อง
หกสิบนาทีเท่ากับ หกร้อยห้าสิบวินาที
หมื่นชั่วโมง หมื่นชั่วโมงแป๊บนึง
เมื่อก่อนขยัน stream ฉิบหายเวลานี้ต้องมี black stream มาละแต่ดูตอนนี้ดิสันดานออกตามหัวหัวละ
ไอ้แม็กด้วย ไอ้แม็ก ไอ้แม็กมึงทำอะไรให้คนดูอ่ะ
อะไรวะ
หมื่นชั่วโมงเราจะมีปูนทั้งหมด
มันฟาร์มอ่ะคนดู
มันว่าอะไรวะ
หนึ่งล้านสี่แสน
อยากเห็นไอ้แบ็คเปิดกล้องว่ะ
แปดหมื่นลูก ปูนนะ
อะไรแบ็คดิ
มึงมึงโดนเปิดกล้องเอ้ยไม่มันมันบอกมันจะเปิดกล้องตอนเราชนะอะไรลักมึงโดนเปิดกล้องแน่
เออมึงโดนเปิดกล้องแน่กูบอกแค่นี้นะถ้ามึง
โอ้
เออ
พูดอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงเปิดกล้องคอไฟให้กูดูสักไฟหนึ่งได้ปะ
เมื่อเมื่อคืนมึงไม่ได้อยู่เลยใช่ไหมเนี่ยแสดงว่ามึง
ไม่เอาไม่เอา
เมื่อคืนแล้วเนี่ย
ไอ้ละถ้าสมมุติเราคุมถ้าสมมติเราคุมลูปปูนใช่ไหม
ว่าไอ้หลอด อ่า
ร้อยสิบหกวัน
บอกเลยไม่ได้ซวยธรรมดานะ
เราจะมีปูนหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นถุง
พูดไปตั้งแต่ตอนชนะเอ็กซ์ ดี แล้ว
อันอันนี้อันนี้คุมปูนกี่วันนะ
เปิดกล้อง stream
ก่อแบบไม่อันแบบชิวๆอ่ะแจกทั้งแก๊งชิว
อ๋อชนะแล้วนี่เปิดดิ
ไม่แต่เราไม่ได้จกเข้าแก๊งไงเพื่อนเราจกใครใครคือใครมาเวลานั้นก็จกตอนนั้นอะ
ไม่ว่าถ้าได้แชมป์มันจะเปิดกล้อง stream แต่จะไม่เปิดตอนเล่น story เพราะ
ๆ
ไม่เอา
บอกเลย
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่มันผิดคำพูดแล้วเนี่ย
เราจะได้ปูนจากการทำนี้หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น
มึงไปดูมึงไปดูมึงไปดูตึกปูนนี่หน่อย
ถุง ในระยะเวลาหนึ่งปีนิดๆหนึ่งปีสองเดือน
ฮะหนึ่งปี
หนึ่งปีสองเดือนเราจะมีล้านสี่แสนแปดหมื่นถุง
หนึ่งปีเลยเหรอเพื่อน
เออ
คือเราจะไม่ใช้ปูนหนึ่งปีอะนะคือเราจะจกอย่างเดียวนะ
เราจะจบ story ตื่นมาจกปูนก่อนนอนจกปูน
นี่ หนึ่งสอง มีข้างหลังอีกข้างหลังเยอะเลย
ไปมึงเอาไอ้นี่ไหม
โหดูโคตรเยอะอะตรงเนี้ย
ไม่บอกเลยดูปูนตึกปูนอะคุ้มสุดละมึงแค่ปิดปิดแค่ตึกปูนก็รวยแล้ว
สามสี่ห้าหกเนี่ยหกแล้วเนี่ย ไม่เอาเอาสองที่เพื่อน
หนึ่งสองใช่ไหมหนึ่งสอง
ข้างเนี่ยข้างขวา สามสี่ห้าหกหกแล้ว
สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดข้างล่างสิบเจ็ด
ไม่มันเยอะกว่ายี่สิบเว้ยกูบอกให้ตึกปูนตึกใหญ่อะ
ดูข้างบนดิดูข้างบนดิ ฮะเพื่อน
กูบอกเลยนะตึกปูนตึกตึกปูนตึกใหญ่อะไรคือเยอะกว่ายี่สิบเว้ยถ้าถ้าถ้าที่กูนั่งเช็คแล้วนะ
เหมือน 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 เหมือนเราโดนไล่ได้ไงก็ไม่รู้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูมานับปูน
เขามาไล่เขาเขามาไล่เคปูน
ให้เขามาตรวจตัวนะ
สิบเจ็ดแล้วสิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดทางขวาอีกทางขวาอีกทางขวาอีก
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเฮ้ยขอโทษครับคุณตำรวจ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดโอ้ย
กูบอกเลยเยอะมากตึกใหญ่อะ
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบแปดนู่นยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามเอ็ดสามสอง
สามสอง
ข้างหน้าสี่
สามสามสามสี่
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามหก สามหกแล้วเพื่อน
ยังไม่รวมตึกนู้นนะยังไม่เริ่มตึกนู้นตึก
ข้างบนอีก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 
ตึกนู้นนะ ตึกนู้น
เราจะได้รอบแล้วเกือบร้อยกองอ่ะเพื่อน
บอกให้ โอ้ยต้องนั่งคิดใหม่วะ
สามหกละ
ล่ำจัดเลยวะ
สามหกนะสามเจ็ดสามแปดเนี่ยทางขวาสามเก้าสี่สิบ
สามเก้าสี่สิบเสียสี่สอง
สี่สี่สองสี่สามสี่สี่
โอ้ยแค่ตึกเดียวแล้วนะสี่สี่
สี่สี่
นี่แล้วมึงมาตึกนี้
เหินเพื่อนเหินเหินไปไป
ไม่ยังไม่รวมข้างล่างอีกนะ ข้างล่างแบบพวกตามพื้นอะ
สี่สี่แล้วเอามาเอาเอาเนี่ยเอาตึกนี้ก่อนสี่สี่แล้ว สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
แล้ว
สี่เก้า
สี่เก้า
ถ้าคืนนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ไม่เห็นไอ้โง่หลอดสตรีมนะ ช่องมันเตรียมบินได้นี้ไม่ใช่การขู่แต่
ห้าสิบแล้ว
นี่นี่นี่
นี้คือทำจริง
ชั้นสองห้า
ข้างบนไม่มีแล้วปะ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วมั้ง
ห้าสิบนะ
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าข้างหลังอีกสองห้า
ห้าสามนะ ห้าสามห้าสามมัน
ห้าห้าสามตรงนี้
ห้าสี่ห้าห้า
แล้วข้างหลังข้างหลังนู่นข้างหลังไกลๆอ่ะ ห้าห้าโอ้ ตรงนี้ห้าห้า
ห้าสี่ห้าห้านะ
ตรงไปตรงไป ตรงนี้จะมีอีกสองกองเนี่ยทางขวาข้างหน้าน่ะ ห้าเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้านู่นข้างล่างนู่นข้างล่างข้างล่าง ห้าเก้าข้างล่างข้างหลังข้างล่างข้างหลัง
มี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 กูจำได้มี
ห้าเก้าโอ้โห
หกสิบหกเอ็ด
หกสิบหกเอ็ดซ้ายซ้าย
มีอีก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 นี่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 ตรงนี้
ไม่นับแล้วนับแล้วนับแล้ว
เอานับแล้วเหรอตรงเนี้ย
นับแล้วนับแล้วนับแล้วเออนับแล้วนับแล้ว
นับแล้วเหรอทางซ้ายอ่ะ
หกเท่าไหร่นะหกเอ็ด
เอ็ด
หกเอ็ดละเนี่ยตรงไปข้างล่าง หกสองหกสาม ทางขวาข้างหน้า หกสี่หกห้าหกหก
หกสี่หกห้าหกหก
หกสิบหกกองบวกสิบเจ็ดบวก่สิบเจ็ดที่เพื่อนบวกสิบเจ็ด
หกสิบหกเจ็ดแม หกสิบหกบวกสิบเจ็ดคนดูคิดดิ
กูว่าปิดแค่ตึกปูนไหมเพื่อน ตึกปูนอย่างเดียวไม่หกสิบกองหลูปนึงก็น่าจะได้เยอะอยู่นะจบไม่หมดละไอ้เหี้ย แค่ตึกปูนเนี่ยตึกใหญ่เนี่ยสองตึกเลยเนี่ย
ปิดแค่นี้ก็พอแล้ว
ใครบอกตึกปูนมีแค่ยี่สิบกองวะใครพูดวะ
ที่เหลือใช้แล้ว
มันมีกี่กอง
ไอสัตว์แม่งมีหกสิบหกกอง
ไม่มีหกสิบหกกอง
ตอแหลปะเนี่ย
สองตึกอะสาระมึงลองมานับดิสาระ
จริงจริงสองไอ้ตึกปูนใหญ่อ่ะตึกปูนปูนเลย
ลั่นจัดอะ
เอาดิเอาดิแล้วก็คุมดิ
อ่ะหกสิบหกกอง อ๋อดิ
แค่ตึกปูนพอ
แค่ตอนนี้เลยไหม
หิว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 รอหิว
แค่ตึกปูนพอ เพราะว่ามันลูปละสิบห้านาทีใช่ปะล่ะ หนึ่งชั่วโมงมันจะได้สี่ลูป หกสองสองสามแปดหกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบบวกยี่สิบสี่สองร้อยหกสิบสี่หนึ่งชั่วโมงเราจะได้สองร้อยหกสิบสี่
หิวจัง ปิด
ใช่หนึ่งชั่วโมงสองร้อยหกสิบสี่ลูป
ปิดแค่ปิดแค่ตึกปูนพอเนาะอาเนาะผมว่าจะปิดสองจุดตอนแรก
เออ
รอจบรีก่อนแล้วกันให้มันจบไปก่อนนะ
ปิดแค่ตึกปูนพอแล้ว ตึกปูนเราตึกหลงไหลไหมล่ะ
ไม่จริงๆกูอยากปิดตึกปูนกับคอกหมูอะ
แจม
เออนั่นแหละผมก็คิดอย่างนั้น ข้อมูลมันมีสิบเจ็ดกอง
อืม สองจุดเนี้ย
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าเราปิดตึกปูนกับหลงไหลคือเราได้ร้อยนะเฉลี่ย
เราก็เหลือแล้วอะ
รอบละร้อย
ไม่หลงไหลมันเยอะเยอะกว่าเหรอ
ไม่มันมันก็
หลงไหลเหรอ
มันก็มีเยอะนะ
หลงไหลกับคอกหมูคอกหมูเยอะกว่าเว้ย
มันมันได้ใกล้เว้ยมันได้ใกล้ มันได้ใกล้เฉยๆหลงไหลอะ
ตรงไหนมันมีสองตึกนะ
ก็ไปหน้าตึกปูนมันมีอีกแปดอีกหกกองไม่ใช่เหรอไอ้ข้างล่างไอ้ตรงรอยแตก
อันนั้นอันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับให้เขาจบไป
สุดสุดท้ายสุดท้ายมันก็ต้องหนีตำรวจเว้ยมึงนึกออกไหม
อันเนี้ยหลงไหลใช่ไหม ไหลน่าจะเยอะกว่า
เนี่ยลองไปดูตรงไหนดิ
หลงไหลตึกเนี้ยตึกไม่ไม่ไม่ตึกตึกเนี้ยกูจำได้ว่าชั้นสองมันมีสามชั้น
ไม่มีเคสอ่ะ
เอ้ยชั้นสองอ่ะมันมีหก
มันต้องหนี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชั้นสามมันมีสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
ก็สิบ ก็เท่ากับเรามี
ก็เอามาดูตึกนี้ตึกนี้กูจำไม่ได้
เรามีแปดเอ้ยเจ็ดสิบหกกองแล้วตึกนี้กัน
จบแล้วไม่ต้องหนีอะว่าไปอย่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้มีห้าปะเออใช่ตรงนี้มีห้า สิบห้า
มันก็แต่มันก็ได้ไวอ่ะเพื่อนเราจกให้ได้เมืองไงมึงเก็ตปะ
แต่มันหนีตำรวจ
มันก็ได้ไวอะมัน
ว่าตึกปูนตึกเดียวพอละหกสิบหกกอง
ปั๊บปุ๊บปั๊บอะ หนึ่ง สองสาม
เนี่ยห้า
สี่ห้าเออห้า สิบห้าบวกหกสิบหก
สิบห้าบวกหกสิบหก เอาห้าไปหารหกเป็นก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดคูณสี่แปดหนึ่งแปดแปดสองสอง สองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่สามสอง สามร้อยยี่สิบสี่สามร้อยยี่สิบสี่ถุง
ชั่วโมงละ
หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงละหกแสน
รวยอ่ะกูว่า เราต้องทำจริงนะเว้ยจบจบจบแข่งมาเนี่ย
ชั่วโมง
ตึกปูนอย่างเดียวก็หกสิบหกกองแล้ว
หนึ่งชั่วโมงสามร้อยยี่ หนึ่งชั่วโมงสามร้อยยี่สิบสี่
อาตีไปถุงละพันแปดก็หกแสนหกแสนกว่าสิบชั่วโมงก็หกล้านอ่ะ
นั่นอยู่นะ แล้วใครแบบอยากเอาไปทำก่อเองอ่ะโอ้โห ก็ลั่นนะ ลั่นหมดเลยนะ
รันจริง เฮ้ยหกสิบหกกองกูเพิ่งรู้
บอกแล้วต้องเริ่มจากง่ายๆเพื่อน
ต้องทำจริงนะละ
ได้เยอะกว่างานร้านอีกชั่วโมงละหก
ต้องคุมตึกปูนเนาะ
เออตึกปูนอย่างเดียวพอแล้วกูว่าที่อื่นเรา
ล้านไอ้ยชั่วโมงละหกแสนอ่ะ ได้เยอะกว่างานร้านอีก
ไม่แล้วถ้าสมมติอ่ะมึงลองคิดนะถ้าสมมติเราคุมตึกปูนไปเรื่อยใช่ไหมแล้วพอเพื่อนเรารวยใช่ป่ะพอเพื่อนเรามีเกาะ ก็ให้มันมางานร้าน
ถูก
แล้วเราแล้วเราก็ปล่อยปล่อยตึกปล่อยตึกปูน
มางานร้านแล้วก็สลับจกปูนงานร้านจกปูนงานร้านจกปูนงานร้านจกปูน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ติดตลอดไปวันหนึ่งแม่งได้สิบสองล้านนะถ้าจบหกเก็บยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
กูว่ากูว่าเราคิดถึงแค่ปิดตึกปูนพอแล้วเพื่อนเรื่องงานร้านเดี๋ยวค่อยคิด ตอนรวยจริง
ๆงานร้านรอธนาคารมา
นี่ไม่ได้เริ่มเลยไหมวันนี้อยากจบปูนเหรอ
บอกเลยลั่นจริงนะ
เขาบอกว่ามันเขาบอก
มึงหาหาเรื่องโดนกระทืบไงไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เออตอนนี้มึงก็โดนอ่ะตอนนี้มึงโดนฟรีอ่ะ
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะซ้อมอัดซ้อมเจ็ดวันติดต่อกัน
ต้องซ้อมนะเว้ย
ใครลาแม้แต่หนึ่งวัน
มึงไม่ต้องซ้อมอ่ะกูให้มึงทำได้เจอได้หมดทุกที่อ่ะ
ใครลาแม้แต่หนึ่งวัน ตีอยู่กับเกณฑ์ นอกแก๊ง